สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ดิฉันนางสาวศิริยากรกิตติศรีวรพันธ์ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 20 มกราคม ถึงวันที่ 26 มกราคม 2567 ดังนี้ค่ะ
วันที่ 20 มกราคม 2567 เวลา 8:30 น.นายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครพนม ครั้งที่ 4/2567 ประจำเดือนมกราคม 2567 เพื่อนำบริการทุกประเภทเข้าไปให้บริการและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในหมู่บ้านและชุมชน ณ โรงเรียนบ้านยอดชาติวิทยา ตำบลยอดชาติ อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม ในการนี้ นายคเชน ปิยภกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนายกฤษดา สุภา นักวิชาการแรงงาน ร่วมออกให้บริการโครงการดังกล่าว วันที่ 22 มกราคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา นางสาวสุภณี โพสุ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมแรงงานกลุ่มคนพิการทางการได้ยิน หลักสูตรการทำขนมไทย ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพของคนพิการ ณ สมาคมคนพิการทางการได้ยิน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ในการนี้ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมดังกล่าว วันที่ 23 มกราคม 2567 เวลา 8:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางสุนันทา เกียรติวงศ์นอก นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ร่วมโครงการขับเคลื่อนภารกิจด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และป้องกันการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบของกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 กิจกรรมที่ 2 การขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาและยกระดับคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ณ ห้องประชุมพระนคร ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจ และดำเนินการตามแนวทางการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของรัฐ เวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุม เพื่อตรวจประเมินและพิจารณาผลคะแนน สถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี 2567 พร้อมด้วยคณะทำงานพิจารณาประเมินผลคะแนน ประจำจังหวัดนครพนม โดยมีสถานประกอบกิจการที่สมัครเข้าร่วมโครงการดังกล่าวจำนวน 5 แห่ง ณ ห้องประชุมมรุขานคร ชั้น 2 อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม วันที่ 24 มกราคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา นางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมกรม ประจำเดือนมกราคม 2567 ครั้งที่ 1/2567 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม และตามนโยบายที่สำคัญของกรม รวมถึงรับฟังปัญหาอุปสรรคจากการทำงานของหน่วยปฏิบัติ ณ ห้องประชุมมรุขานคร ชั้น 2 อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม ในการนี้ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม เข้าร่วมการประชุมกรมดังกล่าว วันที่ 26 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม ชี้แจงการใช้แดชบอร์ด รายงานสารสนเทศการประสบอันตรายจากการทำงาน และข้อมูลการขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ในการนี้ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางสาววิราวัลย์ ศรีหาเศรษฐ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายเกรียงไกร ดวงสา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายกฤษดา สุภา นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมดังกล่าว
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์ข่าวประจำสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนมค่ะ สวัสดีค่ะ